เครื่อง Ultrasonic Pulse Velocity เราจะทำการคาลิเบรตเครื่องทดสอบ โดยเราจะใช้แท่งเหล็กในการทำการคาลิเบรต เราจะต้องทาครีมที่ผิวสัมผัสระหว่างโพบและแท่งเหล็ก
การทำการทดสอบ อัลตราโซนิก เพื่อหากำลังของคอนกรีต เตรียมผิวเพื่อทำการทดสอบ จะขัดผิวให้พื้นผิวที่ขรุขระให้ขัดจนเรียบ หลังจากคาลิเบรตเครื่องมือและตั้งค่าเครื่องเสร็จแล้ว เราจะมาเลือกจุดทดสอบ ในการเลือกจุดทดสอบจะไม่ให้
มีเหล็กผ่านหัวโผบ และหัวโผบต้องอยู่ระหว่างเหล็กเสริม
หลังจากตั้งค่าเครื่องโดยกรอกค่า R ที่ได้จาก Schmidt Hammer เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการทดสอบ และจะได้ค่ากำลังของคอนกรีตออกมา